ทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ญี่ปุ่น คือตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่มาลงไทยพี่ก้อง
อืม
เขาไปลงเวียดนาม ไปลงเขมร
อืม
นะไปลงญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นคนมีวินัยอะนะคนญี่ปุ่นก็วินัยกล้าหาญชาญชาญศึกนะเขาเพื่อมีวินัยแล้วมีระเบียบเรียบร้อยแล้วคนเงียบๆคนญี่ปุ่นคนเงียบๆมีระเบียบวินัยแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะคนญี่ปุ่นพอไปเจอนักท่องเที่ยวจีนเพิ่งแบบปัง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 นักท่องเที่ยวจีนใช่ไหมเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ๊ะนักท่องเที่ยวจีนเยอะไปเปล่า
อืม เออไม่ไหวนะแบบนี้อะไรเงี้ยเออ
อะไรเงี้ย เออไม่เหมือนแบบนี้อ่ะก็เลยเริ่มแบบมีปฏิกิริยากับนักท่องเที่ยวจีนนิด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 เริ่มนิดนิดก็มันเริ่มมาตอนนี้
อืม
คือมันมีอันนึงอ่ะซึ่งแบบอันนี้ได้มาจากพี่โปนซังนะคะติดแฮชแท็กว่าญี่ปุ่น ร้านอาหารยากิโทริแห่งหนึ่งเป็นร้านขายไก่ย่างเสียบไม้แบบญี่ปุ่นนะยากิโทริอ่ะนะ
อ่าอ่า
ที่เมืองโอซาก้าเป็นกระแสไวรัลไปในสังคมชาวเน็ตค่ะหลังติดป้ายห้ามลูกค้าชาวจีนเข้าร้านเพราะแสดงกิริยาไม่สุภาพหยาบคายนะคะต่อมาบริษัทแม่ของเครือร้านอาหารเนี่ยต้องออกมาแถลงขอโทษ บอกว่าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งของเราติดป้ายประกาศห้ามลูกค้าต่างชาติเข้าร้านเป็นเวลาหลายวันตามดุลพินิจของผู้จัดการร้านเราเพิ่งทราบเรื่องเราให้ถอดป้ายออกแล้วเราขออภัยต่อลูกค้าที่รู้สึกไม่สบายใจ เราดำเนินกิจการทำร้านอาหารทุกแห่งยึดยึดมั่นในนโยบายให้บริการลูกค้าดีที่สุดเราก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายนี้คือขอโทษทีนะเออผู้จัดการร้านเราอาจจะแบบว่านั่นไปเราขอโทษทีนะพวกเธอยังเข้ามากินได้อยู่
อืม
คืออาจจะเจอคนจีนที่แบบว่าเข้าไปแบบบุกอ่ะคนจีนแบบบุกอ่ะป้องปังป้องปังป้องปังเราเข้าใจเราเข้าใจ
อ่าอ่าอ่า เราเคยเจอ
แล้ว เออเราเคยเจอแล้วยายากิโทริแบบเขาถึงแบบเขาถึงแบบว่าเออเขาอยากกินร้านอาหารเจ้าของร้านคนจีนด้วยกันเนี่ยแล้วยากิโทริเป็นพวกย่างๆอ่ะปิ้งย่างปิ้งย่างอ่ะเขาคงจะแบบว่าไม่ไหวอยู่เด้อ
อืม อืม
เธอ พี่น้องเราก็เสียงดังอยู่เด้อ
<laughs> แม้แต่ว่าคนทำธุรกิจของญี่ปุ่นเขาก็คงกลัวแหละเพราะว่าถ้าเกิดมันกลายเป็นกระแสเรื่องชาตินิยมเรื่องอะไรขึ้นมาเหมือน
เออเออมันเออเออเออใช่
ไอ้ที่อิตาลีอ่ะ เออเรื่องตะเกียบอะไรนั่นอ่ะ
ใช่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 
โอ้พอจีนคนจีนในเวลาเขาบอยคอตโอ้โห
เนาะพ่อจีนแม่จีนเอาแรงเนาะเออ
เออ แรงเลยนะ
เราว่าคนจีนติ่งนางเกี้ยตอนหลังเนี่ยเขามีนะเขามีวิดีโอนะจะจะจะถ่ายออกทีวีบ่อยๆว่าเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยนะเข้าห้องน้ำเนี่ยเราห้ามยืนนะ
เออ อืม
เราต้องนั่งนะนั่งบนชักโครกนะแล้วเราก็ห้ามขากถุยนะเราต้องทิ้งขยะในที่ทิ้งนะเราต้องรับประทานอาหารอย่างเงียบๆเขาจะพยายาม
อืม คือรัฐบาลจีนนะเขาจะมีคู่มือเลย เออเหมือนกับประมาณว่าอย่าทำให้เสียชื่อต้องมีมารยาทต้องรู้จักว่าทำท้องถิ่นเขาอย่างงู้นอย่างนี้ไม่งั้นจะเสียชื่อคนจีน
เออ เออ เออ
ก็คงมีเสียงสะท้อนออกมาเยอะว่าพลเมืองของเขาเนี่ยไปแต่ละประเทศแต่ละประเทศก็อาจจะมีบางคนบางส่วนเนี่ยไปก่อ
เออ
ไม่ดีไม่งามอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าว่าเป็นคนเมืองใหญ่อ่ะก็คงจะเข้าใจเป็นคนเป็นคนคนเมืองเมืองไกลๆอะไรเงี้ยอืม
อ่า คนจีน แผ่นดินจีนมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ร้านละเคยเคยเคยเจอน้องคนหนึ่งเขาทำงานสมัยก่อนตอนที่จะเป็น M District มันจะเป็นไดโนเสาร์มาก่อนใช่ป่ะ
อืม
แล้วมันก็เป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวของคนจีนใช่ไหมคนโทรมาต้องประกาศว่าสวัสดีพี่เอ่อท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเป็นภาษาจีนเลยนะสวัสดีทุกคนเอาละเราเดินเรียงหนึ่งไปรับขนมนะตรงนี้นะเสร็จแล้วในห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะให้ยืนเข้าแถวเข้าเข้าคิวกันข้างหน้า
อืม
การเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้เขาเข้าคิวข้างหน้า
อืม
ไม่ไปยืนออนไม่ไปยืนรอหน้าประตูเข้าคิวข้างหน้าห้องไหนเปิดก็เราก็เข้าไปใช่ไหมใช่ไหมแล้วสิเอ่อยืนแนบทางนี้นะทางนี้ทางเข้านะเส้นนี้เข้านะเส้นนี้ออกนะเออในระหว่างที่พูดพูดด้วยอย่าไปฉี่ตรงนั้นอย่ามาตรงนี้ <laughs> อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เออก็จะไม่รู้ว่าถ้าเปิดน้ำล้างหน้าให้ล้างให้ล้างอะไรเงี้ยคือจริงใจอ่ะจริงใจ
อืมอืม
แต่ว่าก็ต้องแบบเออต้องอธิบายกันต้องอธิบายกัน